แมลคัมเอ็กซ์การเดินทางสู่การค้นพบตัวเองและการต่อสู้เพื่อความยุติธรรม สวัสดีผู้ฟังที่รักทุกท่าน วันนี้เราจะมาพูดถึงเรื่องราวของแมลคัมเอ็กซ์หนึ่งในผู้นำการเคลื่อนไหวเพื่อสิทธิมนุษยชนที่ทรงอิทธิพลที่สุดในประวัติศาสตร์อเมริกา ผู้ซึ่งชีวิตของเขาเป็นแบบอย่างของการเปลี่ยนแปลงตัวเองและการยืนหยัดเพื่อความเชื่อ แมลคัมเกิดในปี 1925 ที่เมืองโอมาฮารัฐเนแบรสกา ในชื่อแมลคัมลิตเติ้ลวัยเด็กของเขาเต็มไปด้วยความยากลำบาก พ่อของเขาเสียชีวิตเมื่อเขาอายุเพียง 6 ขวบ และแม่ของเขาถูกส่งเข้าโรงพยาบาลจิตเวชเมื่อเขาอายุ 13 ปี ทำให้เขาและพี่น้องต้องแยกย้ายกันไปอยู่ตามสถานเลี้ยงเด็กกำพร้าต่างๆ แม้จะเป็นนักเรียนที่เรียนเก่ง แต่เมื่อครูคนหนึ่งบอกว่าความฝันที่จะเป็นทนายความของเขาเป็นเรื่องไม่สมจริงสำหรับคนผิวดำ แมลคัมก็ออกจากโรงเรียนและย้ายไปบอสตันที่นั่นเขาเริ่มเข้าสู่เส้นทางอาชญากรรม และในที่สุดถูกจับในข้อหาลักทรัพย์ ต้องติดคุกเป็นเวลา 10 ปี แต่คุกกลับกลายเป็นจุดเปลี่ยนสำคัญในชีวิตของเขา ที่นั่นเขาค้นพบความรักในการอ่านและการเรียนรู้ เขาอ่านหนังสือจากห้องสมุดคุกจนหมด ฝึกฝนการพูดในที่สาธารณะ และที่สำคัญที่สุดเขาได้พบกับคำสอนของ Nation of Islam ซึ่งทำให้เขาเปลี่ยนแปลงชีวิตอย่างสิ้นเชิง หลังออกจากคุกในปี 1952 แมลคัมกลายเป็นผู้นำที่มีพลังของ Nation of Islam เขาเปลี่ยนนามสกุลจาก Little เป็น X เพื่อปฏิเสธนามสกุลที่ได้มาจากเจ้าของทาส เขากลายเป็นนักพูดที่ทรงพลัง เรียกร้องให้คนผิวดำภูมิใจในตัวเอง อย่างไรก็ตามการเดินทางแสวงหาความจริงของแมลคัมไม่ได้หยุดอยู่แค่นั้น ในปี 1964 เขาได้เดินทางไปแสวงบุญที่เมกะ ประสบการณ์นี้ได้เปลี่ยนมุมมองของเขาอย่างมาก เมื่อได้เห็นผู้คนทุกเชื้อชาติมาร่วมละหมาดด้วยกัน เขาเริ่มเชื่อในความเป็นไปได้ของการอยู่ร่วมกันอย่างสันติระหว่างคนทุกสีผิว บทเรียนสำคัญจากชีวิตของแมลคัมเอ็กซ์ 1. พลังของการศึกษาตนเอง แมลคัมพิสูจน์ให้เห็นว่าการเรียนรู้ไม่มีข้อจำกัด แม้จะอยู่ในคุกเขาก็ใช้เวลาทุกนาทีในการพัฒนาตัวเอง 2. ความกล้าที่จะเปลี่ยนแปลง เขาไม่กลัวที่จะเปลี่ยนความเชื่อเมื่อพบความจริงใหม่ แม้จะต้องเสี่ยงกับการสูญเสียตำแหน่งและอำนาจที่มี 3. พลังของการพูดความจริง แมลคัมเป็นนักพูดที่กล้าหาญเขาพูดถึงความอยุติธรรมในสังคมอย่างตรงไปตรงมา แม้จะรู้ว่าอาจเป็นอันตรายต่อชีวิตของเขา 4. ความสำคัญของการรู้จักตัวเอง การค้นหาตัวตนและรากเหง้าของตัวเอง เป็นส่วนสำคัญในการสร้างความภาคภูมิใจและความเข้มแข็งภายใน คำพูดที่มีพลังของแมลคัม การศึกษาคือพาสปอร์ตสู่อนาคต เพราะวันพรุ่งนี้เป็นของคนที่เตรียมพร้อมสำหรับมันในวันนี้ ถ้าคุณไม่ยืนหยัดเพื่อบางสิ่งคุณจะล้มลงเพื่อทุกสิ่ง ฉันเป็นมนุษย์คนหนึ่งและไม่มีสิ่งใดที่เกี่ยวข้องกับมนุษย์จะเป็นเรื่องแปลกสำหรับฉัน แมลคัมเอ็กซ์ถูกลอบสังหารในวันที่ 21 กุมภาพันธ์ 1965 ขณะกำลังปราศรัยที่นิวยอร์ก แต่มรดกทางความคิดและการต่อสู้ของเขายังคงมีชีวิตอยู่จนถึงทุกวันนี้ เรื่องราวของแมลคัมเอ็กซ์เตือนใจเราว่า ไม่ว่าจะเริ่มต้นจากจุดไหน เราสามารถเปลี่ยนแปลงชีวิตได้ด้วยการศึกษาและความมุ่งมั่น และที่สำคัญที่สุด การต่อสู้เพื่อความถูกต้องและความยุติธรรมเป็นสิ่งที่มีค่ามากพอที่จะอุทิศชีวิตให้ ขอบคุณที่รับฟัง หวังว่าเรื่องราวของแมลคัมเอ็กซ์จะเป็นแรงบันดาลใจให้ทุกท่านกล้าที่จะเปลี่ยนแปลงตัวเองและยืนหยัดเพื่อสิ่งที่เชื่อว่าถูกต้อง